เส้นทางหลวงชนบท มุ่งหน้าไปยังร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ ร้านทรงจำอยู่แก่งพิสมัยครับ นี่คือเส้นทางของการเดินทาง ไปนำกันครับกับมหายศพาเที่ยว จากปากทางสามแยกนะครับ ระหว่างผาแต้มกับแก่งพิสมัยเลี้ยวขวามาครับ ลงไป นี่คือการเดินทางเข้าไปยังแก่งพิสมัยนะครับ เป็นแก่งพิสมัยติดกับแม่น้ำโขง ติดกับแม่น้ำโขง กำลังลง กำลังลงเนิน ลงเนินครับ สองข้างทางมีแต่เมฆไม้ ป่าเขาลำเนาไพร สวยงาม กำลังลงเนิน ถึงความทรงจำ ถึงความทรงจำแก่งพิสมัยริเวอร์ไซด์ เข้าถึงบริเวณแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแก่งพิสมัย ร้านความทรงจำคาเฟ่นะครับพี่น้อง มหายศพาเที่ยวขอนำเสนอ ร้านทรงจำได้บรรยากาศกินลมชมวิวกับบรรยากาศนะครับ ติดกับลำแม่น้ำโขง ที่สวยงามถูกจัดตกแต่ง ข้างในข้างนอกร้านได้ลงตัวได้บรรยากาศครับ ไปกับเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวนำกันครับ พิกัดอยู่แก่งพิสมัย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ มองไปสุดไกลลิบคือฝั่งประเทศลาวนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงทั้งสองข้างทาง สองข้างครับ ไกลสุดโพ้นคือหน้าผาทางฝั่งลาว นี่คือแก่งพิสมัยครับพี่น้อง สวยงาม ได้บรรยากาศ ได้ธรรมชาติความร่มรื่น สบายหูสบายตากับบรรยากาศเขียวขจีในช่วงหน้าฝนครับ และก็ร้านข้างนอกข้างใน นี่ถูกจัดตกแต่งในการให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพจุดเช็คอิน เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่งของอุบลราชธานีครับ เป็นช่วงน้ำหลากแม่น้ำโขงอาจจะไหลนะครับ ไหลเชี่ยว นี่คือความทรงจำคาเฟ่ มาฮอดจอดถึงมานำเสนอให้พี่ให้น้อง สวยงามละครับ เป็นลานกว้าง เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจละครับ กินลมชมวิวนะครับ สั่งกาแฟร้อนๆ หรือกาแฟเย็นนั่งจิบ ได้บรรยากาศนำกันกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมและก็ชมบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวกับมหายศพาเที่ยว มื้อนี้พาพี่พาน้องมาสัมผัสบรรยากาศ และก็ชมกับร้านที่ขึ้นชื่อของอุบลราชธานีที่แก่งพิศมัย ช่วงน้ำหลากก็จะเห็นเป็นโขดเป็นหินเป็นแก่งล่ะครับ สวยงาม แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำขึ้นเต็มนะครับ จากการไหลผ่านจากหกประเทศ เป็นสายน้ำแห่งอาเซียนก็ว่าได้ครับ คือแม่น้ำโขงครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งรัวๆ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณมากๆ เลย ได้บรรยากาศข้างนอกข้างใน ข้างในถูกจัดและตกแต่งดูดีสวยงามนะครับ เป็นแบบฉบับของความทรงจำคาเฟ่ หรือว่าแก่งพิศมัยแหละครับพี่น้อง มีนักท่องเที่ยวมาดื่มด่ำกับธรรมชาติ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ